สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันทรัตน์เทพมณี เรียนอยู่ชั้นป.1 โรงเรียนวัดวังคล้อง วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆไปทดลองในหัวข้อสีเต้นระบำค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง มี นมสด สีผสมอาหาร จานก้นลึก ก้านสำลีปั่นหู และ ไฮดรอปเปอร์ค่ะ ภารกิจสำคัญของเรา คือ จะต้องทำให้สีเต้นระบำให้ได้ เรามาเริ่มการทดลองกันเลยนะคะ โดยการเทนมใส่ในจานก้นลึก พอประมาณค่ะ เสร็จแล้วหยอดสีผสมอาหารลงไปในจานที่มีนมอยู่เป็นจุดๆ แต่ละสีห่างกันพอสมควรค่ะ ขั้นตอนที่2เราจะมาทดลองกันว่าสีเต้นระบำจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร และสรุปผลการทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โดยใช้ก้านสำลีปั่นหูจุ่มลงในน้ำยาล้างจาน แล้วเอาก้านสำลีมาจุ่มลงในจานนม ที่เราหยอดสีแต่ละสีไว้แล้ว พร้อมสังเกตความเปลี่ยนแปลงภายในจานค่ะ สรุปผลการทดลอง เมื่อเราหยอดสีลงไปในน้ำนม จะทำให้เกิดการแตกตัวของสี และการเคลื่อนที่ของสี เมื่อนมโดนน้ำยาล้างจาน ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยา โดยน้ำยาล้างจานจะไปทำลายโมเลกุลของโปรตีนและไขมัน ซึ่งอยู่ในนม ดๆนั่นเองค่ะ และเกิดการโค้งและบิดเบี้ยวของสี ซึ่งเป็นที่มาของสีเต้นระบำนั่นเองค่ะ จากการทดลองดังกล่าวข้างต้น สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ หมั่นใช้น้ำยาล้างจาน ในการล้างภาชนะในครัวเรือนอย่างสม่ำเสมอทุกๆครั้ง เพราะน้ำยาล้างจาน จะทำให้ คราบไขมันเชื้อโรคต่างๆที่ตกค้างอยู่หายไปได้ในพริบตา เราจะได้เครื่องใช้ภายในครัวที่สะอาด ปราศจากโรค โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดระบาดด้วย หากภาชนะต่างๆสะอาด ก็รับประทานอาหารได้อย่างสบายใจกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านทุกครอบครัว ปลอดภัยจากโรคร้ายอย่างโควิด ครอบครัวของหนูจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกครอบครัวนะคะ รังเกียจโรคได้ แต่อย่ารังเกียจคนนะคะ ขอบคุณค่ะ